ขอบคุณสาวใหญ่ครับ สาวใหญ่มาแล้วหนึ่ง คนที่สองที่ใส่คนสามที่ใส่ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพี่ดา Thailand ตะลุย UK นะคะ วันนี้พี่ดามาในคอนเสิร์ตนะคะมินิคอนเสิร์ตบัวผันนะคะ เพื่อนๆคะ โพเพอแล้วเจอกันนะคะ วันนี้พี่ดามาในงานคอนเสิร์ตนะคะ ไม่ใช่งานแต่งนะคะโอ้โหเวทีอลังการมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะมาชมบรรยากาศนะคะ อีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่ประทับใจของคนอีสานนะคะเพื่อนค่ะหมอลำบ้านเฮ้านั่นเองนะคะ บัวผันพันโถนั่นเองค่ะคือแบบเขามีสัญลักษณ์ของเขาเต็มที่นะ ตอนนี้สถานที่นะคะโออาหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ มากเลยนะคะ แล้วทีนี้ดูสิดูการจัดเวทีนะคะโอ้โหแบบอลังการมากนะคะเพื่อนพี่ดาก็ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ดาก็ จะ ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนค่ะนี่เห็นไหมป้ายเบลเลอร์เบล่าเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันนะคะว่าวันนี้คนไทยในอังกฤษนะคะเพื่อนขาจะสนุกจะปล่อยแก่ปล่อยความมัน ปล่อยความบ้าแค่ไหน เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ดูสิโอ้โห แบบบรรยากาศเหมือนงานแต่งเลยค่ะเพื่อนๆขาเหมือนงานแต่งเลยนะคะเพื่อนๆขาโอ้โหแบบบรรยากาศสุดยอด เดี๋ยว พี่ดาจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้เพื่อนๆทุกคนดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราชมกัน later หรือว่า ตอนเริ่มงานนะคะ ตอนนี้งานกำลังจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวก็คงจะพร้อม คงจะเตรียมเวทีเตรียมความพร้อมอีก1 ชั่วโมงนะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ตอนนี้กำลังรอพี่บัวผันกับแม่บัวผันอยู่นะคะกำลังจะออกมานะคะ คนแน่นมากๆเลยนะคะเพื่อนค่ะ คนแน่นมากๆเลยนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะสุดยอดคนไทย ตอนนี้กำลังรอกำลังออกมาอยู่นะคะ โอ้โห คนประมาณ300-400-500 คนเลยนะคะ
โอเค
กำลังขึ้นเวทีกำลังขึ้นเวทีนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปนะคะ เราเดินตามพี่เข้าไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว
บ่ลดน้อย ยังเต็มร้อย อยู่ทุกวัน ด้วยแรงใจจากแฟนๆทุกท่าน ยังโลกงานดนตรี ของสีแผ่นดิน ฉันมีดอกแค่ พินถนอมเสียงกลองจ้า ที่ออกยาวที่สุดแขน ที่ฉันมา เดินแฟน โปรดส่งเสียง เปิดแห่งสิ่ง สวัสดีครับ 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 แฟนสปริงอยู่นิ่งๆก่อนนะ ขอเวลาให้แก่นักลำซิ่ง ออกหน้า พาบริการดีให้หนุ่มลำซิ่งสีจันทร์สีพายาว เอายาวยาวบ่าวสาวกันไว้เถิด งานงานงานต้องมาเสด็จเชิญให้สาวสาวดีมีแห่งใต้แสงเดือนดาวเวลาก็มา เสียงมา เอาละนี่เซเซเซเอาเดินเอาเดินเอาแขนเอาแม่แม่แม่ขอแฟนแฟนแฟนใจ บ่าวหมอลำมาน้องของผมน้องพาแฟนหายไปอยู่ยังเพราะกำลังใจก็เท่าใดก็เรามีกันเดิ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 น ขอบคุณนะครับ ขอเดินแฟนแฟนเอ่ยอย่า หาย อยู่ใน ใจสีใจ ส่งเสียงรับฟังให้ฟ้าดินหน่อย บอกไปแล้วว่าแต่ไม่รู้ว่า บอกไปทักแต่ไม่รู้ว่าคอย เป็นพื้นที่ใจให้สีจันทร์สักหน่อย ทางไม่น้อยแต่ขอให้โดน ขนมสายหมอลำสิขนมสายหมอลำสิเอาจริงไหลต้องคนแม่ส่วนสีจันทร์แม่ลง พวกลุงสู่คนบ่ไหวเขาก็หลายยังบ่ลงช่วยพยุงด้วยแรงใจ หากเพลงสีจันทร์โดดเดินหากเพลงสีจันทร์ โดดโดดเดิน ขอบคุณพี่น้องนาวีที่หลายๆครับพี่น้องชาวไทยในอังกฤษขอบคุณมาก เร็ว พี่น้องไทยยังคือเก่าพอเอาแฟนสักเอาพอแล้วก็ยังนอนเราทำความเข้าใจความรักกันไว้ในอย่างรู้ มีนั้นด้วยศัตรูฉะนั้นจะอยู่เป็นเสรีใช้ในสมองที่ดีทุกวันทุกวี่ทำมาหากินแม่เพียงพึ่งดิน ให้กันเถิด พอ ไม่มองหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ กำลังก็น่าไม่มี จะเมาจะแอบ ก็ยังมองโลกแง่ดี ทั้งที่มีผัวแล้วไม่มีผัวนะครับ สายครับแต่เห็นหน้าคนผมมีผัวครับสาวใหญ่ครับ สาวทองครับสาวทอง เหลือใจแต่ ไม้ไว้บ่ จำได้จน ว่าอกเหลือใจหาแฟนบ่ได้เลยเกี่ยวใจร้อน เหลือปุบปันดาได้พบผ่านสาวเฒ่าอายุเจ้า40 ปลายไฟยังแหงน้ำสำเภาสาวเจ้าปากแดงแดงงามน้องแดงเสน่ห์แห่งแห่งใจ สาวสมี40 ปีน้องยังโจ หากได้พบน้องต้องเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด อายด้วยใจทักทักสาวเฒ่า บางเรื่องอายก็นั่งจะไม่เอาคงสุขแสนและเคียงคู่เจ้าโอวาสนา นำพาให้เราได้หาสาวเฒ่าขอให้เจ้าบ่ลงแรง ขอบคุณสาวใหญ่ครับ สาวใหญ่มาแล้วหนึ่ง คนที่สองที่ใส่คนสามที่ใส่ครับ เหมือนบุญบันดาลได้ขอพันสาวเฒ่าอายุเจ้า40 ปลายไฟยังแหงน้ำสำเภาสาวเจ้าปากแดงแดงงามน้องแดง เสน่ห์แห่งใจ สาวสตรี40 ปีน้องยังโช
ได้ยินเสียงดัง แต่ก็คืออยากทะเล อากาศอะไรก็คืออยากดี